สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาติดตั้ง แผงกับซัมเมอร์นะครับ ให้กับพี่โบนะครับ อยู่ กาญจนบุรีนะครับ อยู่ตำบลปักประดู่นะครับ ตำบลหนองประดู่นะครับ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปั๊มซัมเมอร์ตัวนี้เป็นตัวพันร้อยนะครับ ให้น้ำอยู่ที่เจ็ดคิวนะครับ ส่งได้สูงหนึ่งร้อยเมตรครับ ตอนนี้แดดไม่ดีนะครับ แต่น้ำออกมาเต็มมาอยู่นะครับ แสงแดด นู่นนะครับ ไม่ไม่มีแดดนะครับ แผงก็หกแผงนะครับ เป็นแผงโมโนสามร้อยหก สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ หกแผงนะครับ ตอนเราหย่อนลงไปนี่เราหย่อนลงไปทั้งหมดสิบห้าท่อนนะครับ เจอน้ำอยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ เราก็หย่อนลงไปทั้งหมดสิบห้าท่อนเลยนะครับ ตอนนี้น้ำที่ได้ก็ออกดีนะครับ เป็นระบบ ดี ซี ล้วนนะครับ เป็น ดี ซี ดี ซี ล้วนเลยนะครับ ตัวนี้ แดดไม่มีนะครับ ไม่รู้จะเอาแดดตรงไหนรองนะครับ พอได้น้ำผสมปูนกันก็ แต่น้ำออกดีนะครับ น้ำเอ่อขึ้นมาบนสูงริ้วเลยนะครับ เดี๋ยวทำโครงสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายทำก็ให้ดูกันใหม่นะครับ บริเวณโดยรอบนี้เห็นพี่โบเขาว่าจะเอาลงไผ่นะครับ น่าจะเป็นไผ่หน่อหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่รู้แต่ว่าลงไผ่นะครับสวนไผ่ แปลงนี้นะครับ แปลงที่เห็นอยู่นี่นะครับ ครับขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายทำให้ดูหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ